สวัสดีครับ มาพบกับผม zepiraz นะครับใน part ที่ 2 ของ Castle Crashers นะครับ มาลง arena ก่อนเลยครับ เพื่อโชว์ความเก๋าเป็นไง เพื่อโชว์ความเก๋าก่อนเลย นี่ว่าเราเก่งขึ้นขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวทุก part ผมจะลง arena โชว์นะ ครั้งนี้เราต้องไปไกลกว่าเดิมพับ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 แหมทำอะไรบ่ได้ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับท่าน ดูความไวแสงความไวแสงนี่ ตบหัวทิ่มเลยเห็นไหม <laughs> โอ้ยโหมันตีข้างหลัง ใหญ่อ้อมาตีข้างหลังดิโอ้ข้างหลังมันเป็นจุดเปิดหัวโอ้ โอ้ย มึงนี่หลายรอบแล้วนะเดี๋ยว โอ้ย ตาย ตาเหลือกตาเหลือกตาเหลือกกูบอกเลยตาเหลือกตากูเนี่ย โอ้ยล้มทั้งยืนครับมาอุ๊ย โอ้โหทั้งธนูทั้งดอกทั้งตบตบยา ให้กูลุกยืนบ้างไหม นะครับผมไม่รู้ว่าผมก้าวมาถึงที่ เดี๋ยว นี่แน่ มาไกลครับรอบนี้เรามาไกลครับมาออกมากันเลยออกมากันเลย นี่คือดาบความไวแสงกระโดดทุบทุบทุบแม่เป็นไง โอ้โหหงายหงายหงายเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อน ขอตั้งหลักก่อน ไม่ขอตั้งหลักก่อน ฮืบฮืบเฮ้ย พี่จะไปรอน้องที่ทางช้างเผือกนะ พอเลิกดราม่าลุยต่อเอาละครับไปต่อกันที่ ผมจะต้องนั่งเรือไปใช่ไหม เฮ้ยกลับไปเลยพวกมึงเอ้ยมึง ถ้าจะไปต้องมีของ3ชิ้นนี้เหรอ ต้องมีด้วยเหรอ โอ้โหไอ้หน้าเลือดนี่ พี่ ทุบได้ไหม โอเคหลายท่านจะเห็นนะครับผมมีหอกเห็นไหมนี่ได้มาตอนนี้ครับ ตอนแรกเลยครับที่ออกมาจากพระราชาครับเราจะได้อาวุธเนี่ยมันปักอยู่เนี่ยแล้วก็ตีแรงด้วยดูนะดู ตีขึ้นต้อง6ต้อง8แล้วผมก็โง่ใช้อันเดิม ตามนั้นนะครับถ้าใครจะเก็บก็อยู่อันแรกๆเลยครับไปลุยกันต่อเลย เก็บตังค์เก็บตังค์นะครับ ไปฝากธนาคารฝากโอ้ มันไม่มีตามันจริงๆกูโดนอีกเหรอตัวอะไรวะ หน้าตากวนตีนเนี่ย ตัวอะไรวะ ขี่ได้ไหมวะเนี่ย ขี่ไม่ได้เหรอ บีเฮ้ยธนู นี่โอ้โหแจมยิง เป็นไงรู้จักพี่ไหม ฮะ พี่ในเผ่าเอลนะ โอ้โหไอ้ตัวนี้มันใหญ่โอ้โหเสียบลูกองค์หญิงกูเป็นลูกชิ้นเลยโอ้ยโอ้โหมึงจับเราทุ่ม ยิงธนูใส่มันครับโอ้โหธนูแรงว่ะ10อะ ดูดิ ยิงกันหงายท้องโอ้ยแต่อันนี้มันไม่ได้มัน โอ้โหมัน <laughs> เคลี้ยง มึงเคลี้ยงกูเป็นขนมเลยนะเป็นของเล่นเลยนะ เดี๋ยวก่อนนี่โอ้ย ไม่ยอมไม่ยอมยิงเมื่อไหร่จะตายวะโอ๊ย เผลอไม่ได้จับขานะฉีก ยิงยิงนี่กูยืนยิงตรงนี้แหละเอาสิเฮ้ยอย่าย่องข้างหลังสิวะอย่า ตีก็ไม่โดนหนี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  ไฟจะไหม้ตัวไหมยิงยิงเมื่อไหร่จะตายเนี่ยเฮ้ย ไม่ตาย ไม่ตายสักที เอาไปไหนแล้ววะตายแล้ว แหมอย่ามาซ่ากับพี่นะน้อง ไอ้นี่ก็ขี่จังเลยตัวเฮ่เนี่ย ลงมาลงมา มึงลงมา ไปต่อครับ เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์เอาไปซื้อยาโอ้โหมันแผง โอ้ย โอ้ยยาโอ้โหยิงงี้มึงไม่ให้กูเกิดเลยเหรอ เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหยิงสวนสวนมาใครแม่นกว่ากันกูอยู่เผ่าเอลไม่รู้เหรอนี่นี่โอ้ยอย่าลุมสิเว้ย เอามาดิอ้าว ตายห่าเวนเอาใหม่ครับเริ่มใหม่ <laughs> ลืมดูเลือด ตาย ขาที่ฮะเอ้าเฮ้ยขี่ได้นี่หว่าโอ้โหนี่ฟัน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 ปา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 ไม่อย่าอยู่เลยมึงฟันใครโดนไหมวะโอ้ยิงธนูได้ด้วยโคตรเท่ครับ โอ้ทำอะไรได้อีกวะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหลูกนี้กูขี่นานแล้วโอ้ยกัดได้ด้วยครับกดปุ่ม hard attack กัดครับกัดแรงไหมโอ้โหกัดแม่ กัดเข้าหนึ่งเหรอ หนึ่งเหรอหรือยังไงหรือชนเข้าหนึ่ง หรือกูกัดไม่โดน มาคราวนี้ไม่กลัวกูมี ตั้งชื่อให้เขาครับ เขียวสะอื้นนะ <laughs> เอ้ากูกระโดดลงทำไมเนี่ยโอ้โดนแย่งเขียวสะอื้นไป เขียวสะอื้น โอ้โหทำไมมึงทรยศไว้เขียวสะอื้นโอ้โห มัวแต่ดูเขียวสะอื้น ลงไปเอาเขียวสะอื้นกูคืนมา เอาเขียวสะอื้นกูคืนมา นี่ กดเอาทำไงเอาโอ้ย กูจะได้คืนไหมเนี่ยเอาแล้วมึง มาห้ามกดกระโดดครับกดกระโดดเมื่อไหร่มันจะกระโดดออก ยิงยิงยิง ยิงเนี่ยอยู่บนเขียวสะอื้นแล้วไม่กลัวครับวิ่งเร็ววิ่งเร็วเป็นไงให้ชนกระจุยกระจายเอา กดผิดอีกแล้ว กดกระโดด เขียวสะอื้น ทรยศอีกแล้วนะมึง โอ้ไปอยู่ข้างนู้นแล้วดูน่ากลัวขึ้นเยอะครับไอ้นี่ก็ตายยากจังเลยเฮ้ย ต้องยิงกี่ดอกเนี่ยฮะ โอ้ยนี่ถ้าต้องคราฟธนูด้วยเนี่ยกูไม่ไหวนะ <laughs> ยังไม่ตายอีก โอ้ย ตายสักทีเอาเขียวสะอื้นกูคืนมา เอามา ไอ้พวกนี้มึงต้องเจอนี่วงสวิงวงสวิง ครับ สวิงเป็นไมเคิลเฟลเลยกูเอา ไป ไป เดี๋ยวสะอื้นกัดกัดกูก็ลืมว่ามันกัดได้เฮ้ยกัดอะไรวะเมื่อกี้ แอปเปิลออกมาด้วย เก็บตังค์ กัดกัด นี่โอ้โหกัดเข้าทีละ10เว้ยใช้ได้ใช้ได้โอ้ โดนสอย โดนสอยโดนสอยเอาต่อต่อต่อยิงไป เขียวสะอื้น เขียวสะอื้น กินมันเลยได้ไหมโอ้ เห็นหลบไม่ได้ ธนู กัดมัน กัดมันลูกพ่อกัดมัน เอาไม่กัดวะเอากูกดปุ่มผิดเอา ไปต่อครับไปต่อ มาแล้ว มึงเป็นม้ามึงเป็นตัวอะไรหรือเป็นอะไรเนี่ย ยังไม่หมดใช่ไหม นี่ไม่เข็ดใช่ไหมไม่เข็ดใช่ไหม <laughs> นี่ ทุบกระจุยกระจายครับท่าน นี่เป็นไงโอ้กระโดดลงทำไมวะอุ้ยกระโดดโอ้โหเลยมั้งอัพ นี่ขอบใจมากเขียวสะอื้นกัดมันต่อ เอาอีก เอาอีก กัดมันกัดมัน เน้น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 เนื้อเนื้อ แหมไปต่อครับท่าน ช่วยด้วย ไม่น่าช่วยเลยอ้าวเขียวสะอื้นกลัว เขียว <laughs> โธ่มาได้แค่นี้เหรอ โอ้โหไม่หนุกเลยอ้าวมึงไปแล้วนี่ โอ้ย นี่หลบหลบนึกว่ากูไม่เห็นเหรอฮะไม่ใช่ละครไทยนะเว้ย <laughs> นี่ นี่ไม่ใช่ละครไทยขอร้องกินก่อน นกฮูกทุบได้ไหม ขี้อีก โอ้ยเฮ้ยอะไรมาวะโอ้โหกลัวขี้แตกครับ <laughs> ขี้ขนาดนี้ ตายท้องเสียตายเหรอ เอา คืออะไรอ่ะ ไปต่อดีกว่า เก็บตั้งอุ้ยโอ้โห <laughs> มาเป็นชิงช้าสวรรค์เลยมึง อย่าอยู่เลยอุ๊ ผมเกลียดธนูมากเลยครับ ไม่ยิงได้ไหมครับ ธนูนี่แบบโอ้โหโดนแรงมากอ่ะโอ้ดูดอกละ7อ่ะโอ้โห โดนแรงโคตรอ่ะ แต่เราก็ยิงมาแรงกันนะรู้ว่าเราจะอัพความเร็วกับธนูเยอะๆวะเอาไว้ยิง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 อุ๊โอ้โหสวนกันครับหงายเงิบ พูดไปพูดมาก็หน้าตาคล้ายๆตัว Silent Hill ที่มันอยู่ในไอเป็นตัว คุมถุงชนนะเอาเฮ้ยอาวุธกูเฮ้ยอันนี้อาวุธอันใหม่เว้ย ลองใช้อาวุธใหม่ โอ๊ย โอ๊ยกูจะไปเอาอาวุธ หายแล้วโอ้โหทันกันทัน <laughs> นี่โอ้โหแรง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 บอกเลย แรงและเร็ว แต่แบบโอ้โหไม่ได้ลุกอะมันจะยิงอะไรกันนักหนาเนี่ยเฮ้ยยิงอะไรกันนักหนา มันจะยิงอะไรกันนักหนาวะ ยิงซะกูไม่ได้เกิดเลยโอ้โหมาที 4-5 ดอก โอ้ยใจเย็นๆตายอ้าว ตายครับท่าน โอ้โหลืมดูเลือด ช็อกซีนีมาไม่เป็นไร เพิ่มความไวครับลุยกันต่อเลย โอ้โหเริ่มใหม่ เจกกระโด เริ่มใหม่เลยเหรอตัดแล้วกันครับท่านผู้ชม มาถึงจุดนี้เมื่อกี้มันเริ่มใหม่เลยอะ กวางทำไมมาอีกแล้วโอ้โหขี้ใส่กูอีกไอ้เวร มันกลัวอะไรกันขนาดขี้แตกขนาดนั้นวะ ฮะ มันต้องเป็นตัวบอสที่โหดมากครับมันบิ้วมาตั้งแต่ไอตัวนกฮูกแล้ว มันบิ้วมาตั้งแต่ตัวนกฮูกเลยครับ โอ้โหไอ้นี่ก็เยอะจังทั้งขึ้นทั้งลงทั้งขึ้นทั้งลงยังไงฟันไม่โดนอะไรวะโอ้ย ฟันกูนี่โดนจังเลยนะเดี๋ยว พี่คนนี้นั้นมีแต่ทุบ กินน้ำแป๊บ กินน้ำไปด้วยตีไปด้วย นะครับโอเคมาเริ่ม เฮ้ย เอาจริงแล้วตายซะตายตายนี่รู้ไหมนี่เฮ้ยเดี๋ยวไอตัวเขียวๆกูได้มาตอนไหนวะ บินตามมาเนี่ย <laughs> ไม่ได้ดู มันคือตัวอะไร มันทำอะไรได้วะตัวเขียวเอ้าตายอีกแล้ว โอ้โห อะไรวะ โอ้โหเริ่มใหม่ช่างมันตัดใหม่ มาถึงนี่แล้ว <laughs> มาที่เดิมครับ กวางขี้แตกที่เดิมครับ ตายห่าครับไปต่อเลยครับไม่นี่ผมฆ่าหมดแล้ว ลืมดูเลือดครับตาย ตัวอะไรเนี่ยเห็บหมาเหรอ หน้าตามึงเหมือนเห็บหมามากครับ เห็บหมาหรือเงาะป่า ผมขอตั้งชื่อว่าเห็บหมาแล้วกันฮะมันเหมือนเงาะป่าเหมือนกัน แต่เหมือนเห็บหมามากกว่าโอ้โหทุบแรงด้วย โอ้โหหน้าตาอย่างนี้ เจอแถวบ้านพี่เนี่ยตกใจไตหา มาฮะ ไปต่อครับ ไปต่อสั่งกูจังเลยให้เดินเนี่ย แอบดูแอบดูอาวุธใหม่อาวุธใหม่แน่ พลัวพลัว นั่นไง ไม้ความเร็วเพิ่มครับ เอาความเร็วดีกว่า นะ หรือยังไง ตัดสินใจไม่ถูกเอาความเร็วแล้วกันนะ ตีเร็วขึ้น หรือว่าจะตีหนักขึ้นเอาตีเร็วแล้วกันเอ้ยเอา อะไร เฮ้ยอาวุธอะไรวะเป็นอาวุธลับเหรอหรือไง มันอยู่ในเสา น่าจะเป็นอาวุธลับนะครับ งั้นผม อ้าว หายหมดแล้ว มัวแต่เลือก ต้องใช้อันนี้ใช่ไหมเนี่ย ไปไงวะเนี่ย <laughs> ไปไงวะ อ๋อ นี่ไง อาวุธลับ มัวแต่เลือก โอ้โห แล้วถ้าเกิดมันห่วยขึ้นมาทำไงวะเนี่ย ต้องลองตีครับว่าแรงไหม เฮ้ย เอ้า กูนึกจะสู้กับตัวนี้ หมีแม่งยังขี้แตกอะ ตัวมันต้องใหญ่มากอะ ขนาดหมีตัวเมื่อกี้มันยังกลัวขนาดขี้แตกครับท่าน อย่า ไอตัวนี้ขโมยตังค์กูจำได้ เอา เอ้า ตังกู เวนะ ผมว่าบอสรอบนี้มันโหดมากครับ มันบัมบิ้วมาตั้งแต่นกฮูกอะ <laughs> ขี้แตก กวางขี้แตกมาถึงเนี่ย หมีขี้แตกแหละ จะมีอะไรไดโนเสาร์ขี้แตกไหม มา ใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัวครับ แต่ผมเริ่มรำคาญในตัวเขียว <laughs> มันทำอะไรได้วะ สัตว์เลี้ยงเหรอ โอ้ เอา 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 โอ้ นี่ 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 ตายซะมึง ไปดูกินแอปเปิลครับ เลือดเหลือน้อยอีกแล้วครับ จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย มันมีพวกยาเติมเลือดไหมวะ ไม่รู้นะครับ ปกติมันน่าจะมีให้บ้าง หรือว่ามันต้องใช้แบบหลอดเดียวผ่าน มาแล้วครับบอส นั่นไง นี่เหรอตัวที่พวกมึงกลัวกันเนี่ย เห็บหมายักษ์ เห็บหมายักษ์ โอ้ย ไฟไหม้ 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 ไฟไหม้กู โอ้โห ไฟไหม้เห็บหมานะครับ ซุปเปอร์เห็บหมา และลูกเห็บหมา โอ้โห ออกมาจากตัวมันเต็มเลยครับ โอ้โห ซุปเปอร์เห็บหมา ฟัน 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 กูจะฆ่ามันยังไงวะ โอ้โห เลือดลดไปนิดเดียวเองตัวมันนะ กิน กิน กินไก่เร็ว ลุย กระโดดฟัน ฟัน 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 โอ้โห เห็บหมาอึดว่ะ โอ้โห คลอดลูกคูดหลานเป็นว่าเล่น ไหนเมียมึงวะ ฮะ เมียก็ไม่มี คลอดลูกเป็นว่าเล่น โอ้โห หรือมันเป็นตัวเมียวะ โอ้โห โคตรเยอะ เป็นฝูงนี่กูเล่นสามก๊กอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม เอา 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 โอ้เลือดก็จะตาย กูจะตายแล้ว โอ้ไฟเฟยไหม้กระจุยกระจาย โอ้ยร้อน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  มาเป็นฝูงขนาดนี้ เลือดยังลดยังไม่ถึงครึ่งเลย พี่น้อง ตายซะตาย ตาย ใครตายกูเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ตาย กูตายกี่รอบแล้วเนี่ย จะไปเริ่มใหม่อีกปะเนี่ย อย่าบอกนะว่าเริ่มใหม่ โอ้โห ยังไกล 7K เริ่มใหม่อะครับวิ่งตั้งแต่ <laughs> ซ้ายไปขวาจนสุดนะครับ เดี๋ยวผู้ชมจะเบื่อข้ามมาบอสเลยแล้วกัน นี่รอบ3รอบ4นะครับมึงจะตายไหมเนี่ย มา สู้มันอย่าถอยลูกลุยเอ้า กูตายอีกแล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยหาซื้อยาก่อน มันตาย 2-3 รอบครับมันเริ่มใหม่มันไกลครับเล่นรอบนึงเป็นชั่วโมง จำได้ว่ามันมีขายยานี่หว่า นี่ไง โอ้โห ควายเรียกพี่นะกูเนี่ย ซื้อ สัก2 ขวดก็น่าจะพอมั้ง เติมเลือดเต็มปะวะ แหมมีขายยา ก็ตายซะหลายรอบเลยเอาใหม่ครับ โอ้โหพระเจ้าช่วยเล่น part เดียวหลายชั่วโมง ไปข้ามเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม อ้าวเฮ้ยทำไมจอยมืดวะ เดี๋ยว <laughs> ไปต่อรอบ3รอบ4ไม่รู้มาเห็บหมา รอบนี้แหละมึงอยู่เลยกูยิงแรงกูรู้แล้วกูยิงธนูใส่มันอย่างเดียวเลยนี่ นี่นี่ นี่นี่นี่เหลือตัวที่เขากลัวกันโอ้โหบิ้วกูมาต้องนานตัวแค่นี้ไอเวรเลย แล้วฆ่ากูตายหลายรอบนี่มึงอย่าเล่นพวกสิ มึงคลอดลูกคลอดหลานขนาดนี้มีเงินส่งเรียนไหมเนี่ย เอาสิเอาสิรอบนี้มึงไม่รอดกูบอกเลยกูมีของ รอบนี้มึงไม่รอดหรอกกูมีของกินไก่นี่เป็นตัวกินไก่ไปแล้วครับช่วงนี้ เยอะจังวะลูกหลานเนี่ยฮะ รู้ไหมทำอย่างนี้ประชากรมันจะล้นเมือง มึงรู้ไหม ย่างสดย่างสดนี่ ใกล้ตายแล้วครับ หมดกระโดดกระโดดเฮ้ยอย่าหลบสิวะ <laughs> อย่าหลบแล้วกูตีไม่โดนนะเฮ้ยมึงโอ้โหอย่าลุมดิ โอ้โห แม่ อดอยากขนาดจะแดกกูเชียวเหรอ เดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวพ่อมึงนี่เดี๋ยว ทุบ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 จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนเน้นน้ำหนักเน้นน้ำหนักนี่นี่นี่โอ้กินยาก่อนพุบ โอ้เกือบตายครับท่านเอาธนูธนูอุ๊ย มันต้องกดเพื่อเปลี่ยนมาเป็นโหมดใช้ยานะครับก็เลยเปลี่ยน นี่พอใช้ยาแล้วกูไม่ตายแล้วกูตายโง่ไป3 รอบครับเดินโคตรไกลนี่นี่นี่โคตรกาก ไม่รอดหรอกมึงทีนี้แหละ นี่แหละกูจะปลดปล่อยพวกมึงแล้ว เห็บหมานี่ level up ครับท่าน นี่ ทุบ เมื่อไรจะตายนี่แน่ อ้าว พอตายปุ๊บเป็นกระดูกเลยเอ้า มีอีกเหรอ นี่สิงสาราสัตว์หนีไม่ใช่เห็บหมาเมื่อกี้เหรอ นี่กู หลงดีใจเนี่ย กูตายกูจะเริ่มใหม่ไหมวะ กลับไปดูได้ไหมตัวอะไรมาไม่ได้ด้วย สงสัยต้องไปต่อครับถึงจะรู้ว่าตัวอะไร อ้าวนี่มันเรือโนอาห์หรือเปล่า มาแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย น่าเกลียดที่หายเลย เฮ้ยใหญ่ โอ้โห วิ่ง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 เร็ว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 โอ้โหใส่เกียร์หมาอะไรเกียร์ขวางอะไรก็ได้เร็วเร็วเลยโอ้โหวิ่งสิวะ กระโดดกระโดดโอ้โหต้องกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางอีกกู เห็นไหมเนี่ยคุณเอ้ยโอ้ยอย่าให้มันกินนะลูกโอ้ยกระโดดกระโดดกระโดดมึงวิ่งเร็วๆอีกหน่อยได้ไหมโอ้โหดูไอ้ตัวนั้นแม่งใช้พลังขี้ โอ้โหมึงต้องกินยาอะไรถึงจะขี้ได้ขนาดนี้วะโอ้ไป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 กระโดดข้ามกระโดดข้ามโอ้โหฝีมือบอกเลยเซียนอย่าไม่ได้แดกกูหรอกเซียนไม่โอ้โหมีประตูครับต้องลองประตูอีกครับ หลบมันนะอันนั้นโอ้ยติดโอ้โห โอ้ติด โอ้เวนเอ้ยติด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  เอา ไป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 ข้าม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 สิ่งกีดขวางโอ้กีดติดอีก มันมาแบบไม่เห็นนะครับพอข้ามประตูมาเนี่ยเร็วๆสิวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆเมื่อไหร่จะสุดวะเนี่ยเมื่อไหร่จะสุดวะเนี่ยเฮ้ยไกลแล้วนะเว้ยไกลแล้วนะมึงเร็วๆสิเร็วๆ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 โอ้โห โอ้โห นี่พ่อมึงเป็นตัวอะไรมึงถึงคานอย่างเงี้ยฮะ นี่ก็หน้ามึงยังใหญ่ขนาดนี้ กูรู้แล้วทำไมนั่นขี้แตกกระจุยกระจายเร็วๆวิ่ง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 โอ้โห โอลิมปิกเหรียญทองก็สู้มึงไม่ได้แล้วกวางน้อยตอนนี้ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนำแล้วครับเบอร์หนึ่งนำแล้วนำแล้วขี้อา ลาก่อนไอ้แมวเน่า เอ้าองค์หญิง เอาไปย่างเลยเอาไปย่างเลยครับไม่ช่วยแล้ว ลำบากกูจริงๆพวกมึงอะ กระโดดโอ๊ยโอ้โหฉลาม non-stop ต่อเนื่องครับด่านนี้โคตรยาวครับ โคตรยาวครับยังไม่จบครับชีวิตนี้ต่อครับ กระโดดขึ้นในไม้นั้นเดี๋ยวโอ้โหค้างคาวอะไรเนี่ย จะมาบินให้รำคาญใจทำไมวะ หรือว่ามันทำอะไรเราได้ปะเฮ้ย พี่เป้า พี่ปักเป้า ทำอะไรเปล่า <laughs> กระโดดกัด กระโดดกัดเหรอยิงยิงนี่ร้องไห้ ร้องไห้ไปเลย ค้างคาวค้างคาวยิงให้ร่วงยิงให้ร่วงเฮ้ยโอ้โหมันดูดเลือด โอ้โหกัดหัวงับหัว นี่ฟันมันไม่ร่วงเหรอกูใส่เป็นเกราะเหล็กอยู่เนี่ย งับหัวกูเหรองับหัวไม่ได้ไม่ได้ใจเย็นใจเย็นน้องเดี๋ยวโอ้โหเป็นฝูง โอ้โห เดี๋ยวมึงดูดกันขนาดนี้ กูขอเลือดบริจาคด่วนเลย โอ้โหกดลุด โอ้โหนี่ขอบใจมากพี่ กระโดดงับทีเดียวตายหาหมดเลยครับท่าน กระโดดตบกระโดดตบเฮ้ย คอยคิงฉันเลือกนายกระโดดขี่ได้ป่าวะ มีคอยคิงครับคอยคิง คอยคิงฉันเลือกนายเฮ้ยขี่ได้โอ้เอา โอ้โหกูลังขี่คอยคิงเลยนี่ก็กระโดดงับจังเลย คอยคิงฉันเลือกนายกระโดด โอ้ขี่ยากจังวะคอยคิง ไปแล้วคอยคิงกู กูไปขี่กงล้อเหมือนเดิม โอ้ย ติดเสาติดหินติดแล้วโอ้โหเกมนี้ค่อนข้างยากนะฮะ เลือดจะหมดแล้วครับท่าน ตายแน่เลยครับยากูหมดยังเดี๋ยวหายาก่อน ยาเดี๋ยวอย่า คืออะไร กู ข้ามแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ได้ขี่คอยคิงแล้ว ข้ามมาตอนที่แบบเมื่อกี้เลยเมื่อกี้มาแล้วครับ มาขี่มีคอยคิงเฮ้ย อะไรวะ พระราชาโอ้โหมึงทำตัวมีประโยชน์บ้างก็ดีนะเนี่ย อะไรอ่ะ มึงไม่ได้มาตัวเดียว ถ้ามึงมาอย่างนี้ไม่ต้องมาก็ได้ไหม โอ้โหพาพวกอะไรมาด้วยบอสไม่รู้กี่ตัวเลยด่านหนึ่ง เอาสิมาโอ้โหฟันเหลืองใช่นะ แปรงฟันบ้างไหมเนี่ย ตัวนี้นี่มีการดูอย่างงี้โอ้โหไม่ธรรมดา นี่มึงสำลอกขี้ออกมาเลยเหรอ คอยคิงฉันเลือกนายโอ้โหฟันไม่เข้าครับ ยิงแล้วกันโอ้โหเข้า6เองอะโคตรน้อยอะ มันจะตายเมื่อไหร่วะเนี่ย มันต้องมีวิธีครับ พระราชาครับ นี่มึงสั่งให้กูยิงอย่างเดียวเลยเหรอ มึงช่วยทำอะไรกับมันหน่อยได้ไหม ยิงให้มันโดนหน่อยมันโดนกู โอ้ยตัวกูอยู่ไหน พระราชาคอยคิงกูไปไหนแล้ว มึงยิงให้มันโดนสิครับยิงโดนหัวกูเนี่ย อ้วกจังเลยเอามา มา มา <laughs> เฮ้ยมึนโอ้โหมึนยิงเข้าแรงครับดีมากพระราชายิงอีก ยิงอีกยิงอีกอย่ามาหากูอย่ามา เป้าใหญ่มึงอยู่ตรงนู้น เป้าใหญ่มึงอยู่ตรงนู้นมึงรีบไปเลย โอ้โห เร็วๆ โอ้ย ยัง อีเป็นแมวทำไมมึงว่ายน้ำเร็วจังวะ พระราชา ยิงยิงยิงเสียมันให้มันมึนหน่อยครับท่านพระราชา เร็วๆมาแล้วลูกกระสุนมาแล้วครับล่อมันมาครับนั่นแหละถูกต้องยิงไม่โดนอีกกูเอายิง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 ตายไม่ตายเว้ยเหลือนิดนึงเว้ยโอ้โหยิงรัวๆเลยครับจังหวะนี้รัวๆแล้วรัวๆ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 ตาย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 สักทีสิวะ ไปไหนละ มึงดำน้ำเป็นว่าเล่นนั่นสมน้ำหน้า ถ้าตายไปโคตรอุบาท เป็นไงล่ะ เฮ้ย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 กู พระราชาที่ มาทีไรมีแต่ปัญหาโอเคครับผม สำหรับ part นี้ก็ ฝาก zepiraz ไว้ด้วยนะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใน part หน้าของ Castle of Caster ครับ zepiraz วันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย